ใครดูบอกไว้นะครับเพราะผมไม่เคยดูเลยผมแต่งเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ทอมโหด
อุ้ย
เฮ้ยลิซ่าเหรอ ลิซ่าแบ็คพิงเหรอ
รับตัวเองไม่ได้จุก
พี่เป้ล็อกไหมเนี่ย
อีเหี้ยเดี๋ยวขนตาหลุด สวัสดีครับ
เป็นดีนะ
ฮะ
นี่ยังไม่ได้แต่งตัวเต็มนะ
ยังไม่แต่งเต็มใช่
นี่แค่อันนี้แค่20%
ยังไม่เรียบร้อย
20%
ยัง อะไรวะวิเลียมคืออะไรครับ
วิเลียนไม่รู้จักครับวิเลียน
ลิซ่ามา
วิเวียนเวสต์วูดหรอ
เวทเวียโอ้ยขอบคุณครับสวัสดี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 ครับมา
อุ้ยของเขาครับ
teaser เฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันในเรื่องของเว้นเดย์อยู่แล้วนะครับ
ใช่เครื่องเว้นเดย์
เว้นเดย์กับเว้นระยะนะครับอันนี้
เว้นวรรคเว้นระยะห่าง
เว้นระยะก่อนนะครับ นะครับแอนนาเบลโอ้โหน้อง
ออกเพื่อ ยังเขายังไม่ถักแต่เขายังไม่เสร็จเขาแต่งตัวเสร็จก่อนนะรอพี่เปาแต่งตัวเสร็จก่อนเนี่ย
เขาแต่งตัวอยู่เนี่ย
เออหน้าอย่างลุงอ่ะกูแต่งเป็นลุง
ลิ
แต่งเป็นคนแก่ไง
ซ่าเสียงใหญ่จังไม่ใช่ครับผู้เฒ่าทางไหนมายืนครับไม่ใช่ครับน้อง เราเหลือถักเปียนิดนึงแล้วก็เราก็น่าจะได้ไลน์แล้วคุณจุกเนาะ
ได้กันแล้วไม่ได้หน้าพี่เปาเหมือนเวนเดย์ไหม
เว้นเดย์ไอ้เหี้ยเว้นอะไรไม่รู้เนี่ย เว้นเดย์ได้เว้นวรรค <laughs> น้อง ไม่ใช่ครับ
ลงทุนนะเนี่ยผมอุตส่าห์ลงทุนแต่งหน้าเนี่ยหน้าเหมือนพ่อเวนเดย์พี่เปาเป็นเวนเดย์
เธอน้องน้องดูแล้วแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวอะไลฟ์เธอ
รั่วดิไอ้เหี้ยดูแล้วรั่วดิ มิสเตอร์บีนมากข่าวเอาไว้ก่อนครับอันนี้โกรธนะนี่ขออนุญาตนะ ลุงยืนทำอะไรอยู่คะโอ้โห
รอพวกลบหลู่
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์เต็มอยู่เลยมาช่วงนี้ถักเปียอยู่ครับอันนี้ที่จริงแล้วคุณจุกเนี่ยเป็นคุณพ่อนะ พ่อคะ
ใครลบหลู่กู
พ่อคะพ่อคะ เว้นเดย์ต้องเป็นคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณลูก คุณพ่อ
คุณลูกวินเดย์เหรอ
ใช่ค่ะ
มันต้องรักกันไหมเขารักกันไหมพ่อแม่พ่อลูกเนี่ย
เขารักกันปะวะ
รักกันปะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งๆไม่ค่อยรักกัน
เขานิ่งๆเหรอ คุณพ่อคะ วันนี้เราจะขาย
คุณพ่อครับอะไรเวนเดย์เป็นผู้หญิง
ก็คุณพ่อคะไงครับ ลุงสำราญคืออะไรครับ พ่อหรือปู่ไม่ใช่ครับ
พ่อครับไปดูได้พ่อแต่งตัวหน้าอย่างนี้จริงๆไปดูได้
กูเนี่ยเต็มที่เลยเป็นระบบเลย
พี่เปาว่าเวนเดย์ เวนเดย์พระเอกเป็นนางเอกชื่ออะไรนะ
นายเอกชื่อเวนเดย์นี่แหละจะชื่ออะไรล่ะ
ไม่ใช่ชื่อหนังชื่อ
จะไม่แต่งชุดเต็มระบบเลยแต่ว่าวันนี้เราบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามีอะไรเต็มเลยคุณจุกครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอไลฟ์เต็มมากล้องใหญ่นี่กล้องเล็กให้ดูก่อนว่าแต่งหน้า
ใช่
ฝากถือกัน
ฝากถือ
พี่เป้ให้ล็อกดิ
เตะไอ้หัวกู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  จุกจุก
มา
ทำให้พี่เสียทรงหมด
พอเลิกแล้วช้ำ
เฮ้ยแต่ถ้าจุกเอาผ้าขาวม้าคาดหัวเหมือนอันนี้เลยอะ กะทิชาวเกาะอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ใครขำนี่แม่งบาปกรรมชิบหายคนทำมาหากินนะคุณจุกเนาะนะครับ
เออ ทำเพื่อองค์กรนะเนี่ย
ทำเพื่อบริษัทนั้นแหละเว้นดงเว้นเดย์อ่ะคอมเขาประกอบกันมาตั้ง600,000ก็ต้องเป็นเว้นเดย์หรือเปล่า
เสร็จละ
นี่เห็นไหม
เอาสาหร่ายใส่ผมทำไมครับไม่ใช่ครับสวยครับสวยครับสวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาบอกว่าค่อยรอดูจริงๆเฉย
มันไม่ค่อยเกาะอ่ะ
สีปากอ่อนไปไหมเติมดำอีกนิดนึง
ๆอะไรนะครับ
เติมปากดำอีกนิดนึงไหม
ได้ครับผมว่าปากมันชมพูไปนิดนึงครับใช่ครับอย่าเข้ามาหนูมีพักคืออะไรครับ
มันแดงไปใช่
อันนี้ถักเสร็จแล้วครับเปีย
ใช่
อันนี้ยังไม่แต่งตัวเต็มเลยเราแต่งตัวเต็มไหม
รอแต่งตัวเต็มก่อนใช่
เราแต่งตัวเต็มกล้องใหญ่ไหมหรือว่าอันนี้ก่อน
อันนี้ลั่นเลยเดี๋ยวลั่นเลยเนี่ย
ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยกด้ใจด้วย
ไอ เต้มึงถ่ายไปยังเนี่ยถ่ายรูปเปิดไปยัง
กดใจด้วย
เป็นเดย์อ่ะ
อืม
ใครขำอะไรอ่ะใครทนไม่ไหวอะไรอ่ะน้องพี่ทำงาน
เออ
เออไอ้แต่วันศุกร์ที่26กันยายนไอแฮปอยู่นครปฐมนะ
ใช่ครับอย่าลืมนะธรรมศาลาแจกของน้องนี้ยิ่งยงยิ่งใหญ่เยอะด้วยเกือบแสน
ใช่ ถูกต้อง อันนี้จริง
เจอพี่เปาเจอพี่นพด้วยเอ็กตีม
ใช่
อาจจะยังอะไรครับอ้าว ผมแต่งเหมือนกันนะเนี่ยผมลงทุนนะเนี่ยไม่ใช่ผมไม่ลงทุนนะเนี่ยพี่เปาก็เหมือนเวนเดย์ผมก็เหมือนพ่อเวนเดย์ เออใครมาเปรียบเทียบผมเว้นวรรคเนี่ยเว้นวรรคไม่ได้นะห่างอะไร อุ้ยอ๋อเป็นพลาสติกด้วยว่ะมันไม่ได้เป็นไอ้นี่ นี่เหมือนไหมมันอยู่ข้างไหน
ได้ทุกข้างเลย
ทำได้หมดทุกข้างเลย
เดี๋ยวกูโฟกัสก่อน จุกจุกจุก bad day ไม่ใช่ครับไม่ใช่ bad day น้องเว้น day
เออ
ไม่ใช่ bad day ครับ
หนูก็สดใสของหนูอยู่ดีๆพี่เปามาไลฟ์ทำไมล่ะ
โอ้ ยายแหลมร้องฟังร้องหมอลำให้ฟังหน่อยไม่ใช่ครับน้องโอ้
ไม่ใช่เสียงอีสานนะครับ
ใช่ครับทำงานอยู่ครับ
อืม
จบถึงไหนละ
เสร็จละ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวใส่ชุดเนาะ
ได้จะเอาเสื้อใส่พี่ปอนรออยู่นี่เดี๋ยวแม็กมาเฮ้ยกระโปรงยังไม่ใส่เลย
ได้ครับได้ ใช่กระโปรงยังไม่ใส่เลยเอาไง
เอากระโปรงก่อน
ใส่กระโปรงก่อนเหรอ
ก็ใส่ไปแล้วค่อยถอดกางเกงข้างใน
แล้วรองเท้าล่ะ
รองเท้าไม่จำเป็นมั้งจำเป็นเหรอ
เธอน่ารักนะ
จริงๆต้องใส่รองเท้าที่มันเป็นรองเท้านักเรียนสีดำ
อ๋อรองเท้าที่เคยเธอเคยเอาของเขาไปอ่ะ
ใช่
อันนั้นก็ได้
โอ้ย หาเงินหาทองแต่ละบาทเป็นยากจะวัจุ
ไม่
อันนี้ใส่กระโปรงเหรอครับ
ใช่ครับใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมไปใส่แป๊บนึงไอ้จุก
ใส่ ซิปอยู่ใส่ตรงนี้ก็ได้
ใช่ก็เดี๋ยว
ใส่เข้าไปเลยเอาขาแหย่ลงไปเลย
อ๋อแล้วรองเท้าเหรอครับ
ใส่ได้ใส่ลงไปเลยใช่
โอ้อย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม
เหมือนใส่ไม่เป็นนะแต่ถนัดมากเลย เอาซิมา
พอดีไหมพี่น่าพอดีแล้ว
เอาซิมา
ใส่ได้แหละกูใส่ได้มึงทำอะไรกูทำไม่ได้บ้างล่ะ
ได้เลยนะเนี่ยพี่เบา
ไม่ได้อะไรเลย
โปงลางสะออนเลยเนี่ยกระโปรงเดียวเนี่ย
ตอนนั้น
อ่ะ
ผมลั่นเลย
วางสองแล้วพ่อ
รู้สึก
รองเท้าที่ตอนนั้นออฟดูตี้
ไม่ใช่เจ้าของครับไม่ใช่เจ้าของครับเฮ้ยกูจุกวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์เจอกันธรรมศาลานะครับ
ธรรมศาลา อืม
ใช่ครับวันศุกร์เจอกันนะธรรมศาลานะ
มาหันหลังมา ขึ้นพร้อมกัน
เฮ้ย
นี่
เหมือนเลยอ่ะ เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนเลยนะ
อุ้ย
ได้อยู่นะ
เป็นบุคคลน่าเชื่อถือนะเนี่ยพี่เปา
เฮ้ยกูแบบ
คาดไม่ถึง
ไม่ใช่ครับมัน ได้ไหมคาดไม่ได้เหรอ
แค่ข้างล่างอย่างเดียวพอเว้ย
มันคาดได้ไหม
ข้างล่างก็ได้นิดนึง
มันคาดผมก็หนัก70
เออ
69เองนะ
เขาไซส์ L มาหรือเปล่าพี่ เวนเดย์แน่นตับเลยเดี๋ยวเวนเดย์เนี่ย เวนเดย์แน่น
ออกไปยังไม่ถอดกางเกง
อ๋อแล้วกางเกงก่อน
เออไม่ถอดกางเกง เออไม่ถอดกางเกงนี่หว่านึงนะครับ ไม่ใช่เว้นวรรคครับ โอ้น้อง มึงก็ว่ากูเกินรองเท้าอยู่ไหนวะ
ป่ะเดี๋ยวให้โอ๊ตยังแล้วเดี๋ยวโอ๊ต
แล้วก็ถุงเท้าสีดำอยู่ตรงนั้น
รองสีดำได้ครับได้
นี่วางอยู่ข้างกระเป๋าใช่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่จุกก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนนี้ไง
เดี๋ยวเจออะไรใหญ่เจอเอ้ยเหมือน
เจอกันตอนนี้ไงเจอกันกระดุมร้องขอชีวิตคืออะไรครับ
อุ้ย
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเจอกันตอนนี้ตอนไลฟ์เต็มๆไงนี่มาให้ดูตรงนี้ก่อนเอาแฟน
แต่กระดุมมันแน่นจริงเธอมันใส่
พี่เปาขยับมานั่ง พี่เปามานั่งนี่
กูหลุดจัด
หลายชั้นเกินไปวะ
ไซส์ มันคนละไซส์
ไม่ใช่แฟนกูหลุดเรื่องอะไรวะ ลูกเว้นเดย์พ่อแบดเดย์ไม่ใช่ครับ ใครเอาตลกรุ่นใหญ่มาล้อต๊อกอะไรไม่ใช่ครับน้อง ใครขับ ใครขับอะไร อะไรไม่ใช่น้องมันเป็นงาน กับผู้ใหญ่บ้านกับลูกสาวของเขาไม่ใช่ครับ
รอตอกเลยเหรอ ตำนานที่ยังมีลมหายใจปะ
ไม่ใช่ล้อต๊อกครับพี่ก็เนาะ นี่แม็ก
เดี๋ยว
พี่เปาบอกซื้อคอมบอกแม่ซื้อคอมใหม่ให้หน่อยโอ้โหแม่จะซื้อคอมเหรอครับนี่เจ้าของร้านคอมไหมครับ ดูสภาพเจ้าของร้านคอมเอาไม่รอดเลยครับน้อง
ฝากแชร์ก่อนฝากแชร์ก่อนฝากแชร์ก่อนแล้วก็ฝากกดใจด้วย
ไม่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวมีไลฟ์ใหญ่รอบนึง
เออฝากกดใจด้วย
ใช่
ไหนดูคอมชุดเต็มด้วยแล้วก็
ใช่
แต่งเต็มด้วย
ซามูเอลท่านแก่เร็วมากเขาว่าหน่วยงานราชการช่วยเข้ามาระดมทุนหน่อย คนข้างหลังทำหน้าตึงจังค่ะ
ไม่ได้ตึงครับมันหน้ามันตึงเองอยู่แล้ว
มันไม่ได้ตึงมันย่น
มันเป็นเพราะโยนตรงนี้เหรอ
เหมือนอันนี้อยู่นะ
โอ้วันนี้ผมไม่กล้าขับรถกับ
วงอะไรวงดังๆอ่ะพิทบูอ่ะ
นะอ๋อ
วงนักร้อง
พิทบูเหรอพี่
ไม่กูโอเคละกูโอเคละ
นักร้อง
พิทบู
กูน่าจะกูพร้อมละอ่ะ เราก็บอกคนดูมานี้แล้วกันนี่ไง
ประมาณนี้
ใช่ เราใส่รองเท้าแล้วก็จบ มานี้เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์ใหญ่นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
Wednesday แล้วก็เว้นวรรค
แล้วก็พี่เป้ให้ล็อก
เว้นฮาโลวีนคืออะไรครับน้องไม่ใช่เว้นฮาโลวีนครับเว้นเดย์ครับ
เว้นเดย์
ใช่
เดี๋ยวเจอกันห้องใหญ่
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอน้องเปาโอ้โห มึงดูยังไงมึงดูการ์ตูนเรื่องเดียวกูไหมเนี่ย เว้นเดย์ครับเว้นเดย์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  เวรกรรมไม่ใช่ครับ โอ้ ไลฟ์ใหญ่อีกไลฟ์ใหญ่อีก10 นาที
อืม
เจอกันในไลฟ์สด iHAVECPU อ๋อช่องไอ้ถ้า TikTok ช่องนี้แหละ เดี๋ยวจะ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้
เว้นกรรมไม่ใช่ครับ โอ้โหแม่งพูดแต่ละอย่างดูช่องแชทดิ
เว้นกรรม
ข้างล่างข้างๆปอยฝ้ายเหรอครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงอีสานนะอ้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เวทีเสียงอีสานครับ
เว้นไว้ก่อนไม่ใช่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ใหญ่ มาหาแค่นี้แหละบ๊ายบาย
อืมเจอกล้องใหญ่ โอ้โห
จุกทำลงไปวะ
เวนเดย์ เพราะว่าไอ้นี่เขากำลังมาด้วยซีรีส์ไงซีรีส์เวนเดย์
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเจอกันในไลฟ์ใหญ่กับ Wednesday
อืม
จุกปากเหมือนกูเหมือนแบบแดกแบบพวกแบบชาบูแล้วมันน้ำมันพองอะไรอย่างเงี้ย
กินพะแนงมาพะแนงมาล่า
โอ้เขาจมูก แหวกสิแหวก
เอาเหมือนไหมเอาเล็บให้เขาดูไหมเขาเผื่อเขาไม่ออกเหมือนเรา
อ๋อเรามีเล็บอยู่คุณจุก
เอาขอดูเล็บหน่อยพี่
เป็นเดย์ไงขอดูเล็บหน่อยดิเราแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
ขอดูเล็บนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล็บที่มือเล็บรูป
ขอดูเล็บหน่อยคุณจุกเว้นเดย์ด้าคุณจุก คุณจุก
เดี๋ยวกำลังเข้าให้ดูนะครับสักครู่นะ
เร็วๆสิ
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูเล็บก่อน ยื่นเล็บให้เขาดู อ่า แล้วเทียบกับพี่เปาเทียบ
นี่เว้นเดย์นี่เว้นเดย์
พี่เปาแล้วเว้นวรรคเข้ามา เว้นเดย์โชว์เว้นเดย์นี่คือเว้นเดย์อันนี้เว้นวรรค เหมือนไหมเหมือนเป๊ะ
โอ้ยเฮียกูรับตัวเองไม่ได้ว่ะสภาพกูไม่ไหวว่ะไอ้เฮีย
เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะ
มึงเป็นพ่อเว้นเดย์ไง
เดี๋ยวพ่อพี่เดย์ผมไป
พ่อเว้นเดย์ไงบอกว่าพ่อเว้นเดย์เป็นไงพ่อเว้นเดย์เป็นไงพ่อเว้นเดย์เป็นไง
ดูพ่อพี่เดย์ให้สกายบอกหา
เว้นเดย์อย่างแก่คืออะไรครับ
เว้น
ไหนเว้นกรรมคืออะไรครับตาจุกเดี๋ยวตาจุกแป๊บนึงนะครับ
เวนเดย์แกะเพราะว่านี่ครับเวนเดย์แกะเพราะว่านี่ไง หลายซีซั่นแล้ว นี่พ่อนี่ไงนี่ไงผมก็แต่งเหมือนพ่อ นี่ไงแต่แค่ไม่มีเหนียงเหมือนมัน นี่ไง
เปิดหน้าลงเปิดหน้าลงแบบนี้
ให้พ่อเดี๋ยวผมอะ
ไอเดี๋ยว
โอเคนะ
อีก10 นาทีขึ้นไลฟ์ปะ10 นาทีขึ้นไลฟ์ปะ5 นาทีขึ้นไลฟ์10 นาทีขึ้นไลฟ์เลยปะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด
อืม
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด
ถูกต้อง
iHAVECPU นะครับเดี๋ยวเจอกันช่องนี้แหละช่องนี้ก็จะยิงไลฟ์ด้วย
เท่านี้แหละ
แล้วก็ติดตามที่ช่องไหนไปหาสู่เดี๋ยวช่องนี้ยิงช่องจุกกู้จะยิงไลฟ์สดของเวนเดย์ตรงนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันรายใหญ่เดี๋ยวเจอกันรายใหญ่
จุกว่ากูน่ารักดีว่ะ คิมิโนโตะเลโกจิมาเลมาเนคิโซ
แต่เวนดี้เขาไม่ทำตัวน่ารักนะ
เออว่ะใช่ว่ะ
เวนดี้ไม่ทำตัวน่ารักเวนดี้เขาทำตัวแบบแมนๆนะ
เออว่ะ เอาไงอ่ะ กูต้องแต่งตัวไงอ่ะ
นี่แหละแต่งตัวอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาไม่น่ารัก
มีคนบอกเวนเดย์มี2ซีซั่นพี่เปาเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ครับ
เข้ม
ทำเข้มๆเหรอ
ต้องกดหน้าลงกดค้างแล้วมองบนนะพี่
แต่จริงๆวันนี้น่ารักนะแต่งออกมา
จะพูดงั้นเหรอ
อืมใช่
จะไม่เห็นอินตรงไหนเลย พูดเรื่องของเธอ
สบาย สาบาน
น่ารักคืออะไร
ไม่อินจริงก็สาบาน
ก็ว่าน่ารักของเธอคืออะไร
ชอบยังมีเซเลอร์มูน
ฮะคุณโบ
ใช่
เธอบอกว่าคุณน่ารักก็คืออะไร หืม
เหมือนเลยว่ะ
น่ารักน่ารักไหมนะ น่ารักน่ารักไหมถามอะ
รักครับ เฮ้ยมีมือแล้วนี่
มีนี่มือ
โอ้โหมึงเอามือให้กูอีก
ก็จะได้ตรงคอนเซ็ปต์ไงเพราะว่ามีมืออยู่ตลอดเวลา
เออ
อย่าเข้ามาหนูมีพระอะไรอะไรน้อง
จุกก็ขำว่าจุกขำตัวหน้าตัวเองว่า
ขำไม่รู้จะขำอะไรแล้วพี่ผมขำจนหมดลมไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยทุกคนไปละเดี๋ยวอีกประมาณ3อีก10 นาทีเจอกันใน ไลฟ์ใหญ่โอเคป่ะแต่ช่องนี้ก็ไลฟ์ด้วยโอเคป่ะเดี๋ยวเจอกัน
แล้วมันต้องมีติดอะไรไหมคะ
บ๊ายบาย
ไม่มีค่ะแบบเหมือนเขาเป็น
เจอกันนะ
เป็นแบบที่ไปทัวร์